สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์พลุแตกนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับยังไงก็ส่งใจมาด้วยนะครับผมเอาละครับช่วงนี้มีผู้สนับสนุนรายการเราเยอะแยะมากมายครับแต่ก่อนอื่นไปพบกับผู้ร่วมสนทนากับเราวันนี้นะครับคุณอดิศรพึ่งมาครับสวัสดีครับโอ้แย่แจ็คคู่นะ
สวัสดีครับ ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับ
ครับผม
ทั้งสองทีมได้เดินลงสู่สนามแล้วนะครับ
แล้ววันนี้เครื่องแต่งกายที่พวกเราใส่นะฮะสนับสนุนโดยห้องผ้าบารากี้มีให้เลือกหลากสีชุดบ่าวสาวชุดราตรีรวมถึงชุดหมีชุดสิงโตแพนด้าก็มีนะจ๊ะ เอาละครับไปเริ่มเกมเลยครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับผมกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับนกหวีดดีๆนะฮะต้องนกหวีดกรีดร้องถึงคุณอยู่ในห้องก็ยังได้ยินเสียงนกหวีดนะครับผม
ครับผมเอาละครับส่งมาแล้วนะครับกองกลางตอนนี้ต้องบอกว่า
ส่งเร็วทันใจนะครับอย่าลืมส่งที่ไปรษณีย์ไทยนะครับผม
ช่วงนี้ ครับผมเอาเข้ามาที่กราบขวาครับผม
คิดจะกราบคุณแม่นึกถึงดอกไม้พวงมาลัยของยายจันหอมตั้งแต่วันอังคารยันวันอาทิตย์
ครับผมเอาละครับส่งเข้าไปแล้วครับหน้าประตู เลี้ยงโอ้โหแล้วทำไงลูกนี้ใช้ทักษะสูงมากครับผมคุณผู้ชมครับ
สนใจให้ลูกหลานเรียนทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานครับติดต่อได้ที่สนามฟุตบอลโพแก้ว 0808008
เอาละโอ้โหเล่นลงไปได้ครับแล้วยิงข้ามคานไปคุณผู้ชมครับแม่น่าเสียดายนะครับผม
คานเหล็กวงกบนะฮะประตูอลอยติดต่อประเสริฐอันรอยเจ้าของเดียวกับประเสริฐหีบศพ
แม่เริ่มเกมนะครับผมเอามากันต่อเลยนะครับผมผู้รักษาประตูสไลด์ไปที่พื้นสนามโอ้โหลูกนี้คุณผู้ชม
ครับผม
หญ้าเป็นรอยเลยครับคุณผู้ชม
คิดจะปลูกหญ้านะครับตกแต่งบ้านจัดสวนอย่าลืมติดต่อเรานะครับธุรกิจตกแต่งบ้านครับ 028888896 ครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับเอาละครับมากันต่อนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกกันว่า
มีการปะทะกันแล้วนะครับ
มีการปะทะกันนะครับผมบาดเจ็บสงสัยจะมีบาดแผลต้องเห็นเลือดไหลออกมาคุณผู้ชมแม่ตัดภาพนี้
แตกไหมฮะ โอ้โหแผลแตกแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้มีการปะทะกันแบบนี้ต้องขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนของเรานะครับยาทาตราเย็นมากเจ้าของเดียวกับยีราฟ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ถูกหาม ออกแล้วโอ้โหส่งสัญญาณนะครับคุณผู้ชมว่าเปลี่ยนตัวคงจะไม่ไหวนะครับผมบอกเลยว่า
ครับผมเอาละครับหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ
กรรมการยังไงฮะ โอ้โหเป่าลูกหวีดหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเกมสนุกมากเลยครับ
เออว่ะสนุกจังเลย
นะฮะ ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยเดี๋ยวเราจะกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ
เอามีกันเนี่ย
มีฮะแล้วก็ไฮไลท์จากช่วงครึ่งแรกด้วยนะครับ
ครับผม
ภูมิใจของประเทศไทยกันนะครับ วันที่ 24 25 26 ตุลาคมนะฮะปีนี้นะครับณสกายฮอลล์ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ติดตามรายละเอียดได้ ที่ด้านล่างนี้นะครับใครสนใจก็ไปร่วมชมนิทรรศการครั้งนี้ได้นะครับผมเอาละครับมาถึงเรื่องของวันนี้กันนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราแสม ใส่แสม แหเสมอใส่เสมอเฮอสมุยอะไรวะเนี่ย อ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณยอดชายนะครับเรียกว่านาทีนี้ถ้าพูดถึงตลกดาวรุ่งนะฮะที่พุ่งแรงจะเป็นเขาคนนี้แหละครับคุณยอดชายชวนลิ้มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือคุณยอดชายนะฮะตอนนี้ซึ่งบอกว่าเป็นตลกหน้าใหม่ ที่พุ่งแรงมากในวงการตอนนี้งั้นเดี๋ยวอย่างนี้ให้คุณยอดชายได้แสดงให้เราดูสักเล็กๆน้อยๆนะฮะถึงความเป็นตลกของคุณ
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าจะมาแสดงกันตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผมแต่ว่าผมจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วกันเพราะว่าเล่าเรื่องนี้มันตลกมากเล่าทีไรผมขำทุกที
ครับ ฮะ ครับ
ผมบอกเลยผม กลั้นไม่อยู่จริง
คือยังไม่เล่าครับตอนนี้
เมื่อวานผมออกจากบ้านมาอ่ะ
ครับ ครับ
เปิดประตูมา
ครับ
ดูนี่เนี่ยดังคาราบาว
ดังอะไรครับเบา อ๋อเสียงประตูครับผม
โอ้เอ้ยประตูได้ได้ไงวะผมก็ตกใจ ปุ๊บ
ครับ
ผมออกมาเดินหน้าบ้านเอ้ย กูตกใจ
ทำไมครับ
ผมเจองู
ง
โอ้โหหนวกหูมากเลย
ูอะไรฮะ
งูเห่าเห่าแบบโอ้โห โอ้แบบเฮ้ยทำไมงูเห่าวะ
คุณเหวอมาคุยกับงูเนี่ยเหมือนคุณเหวอนะคุยกับงูครับผม
จริงๆผมไม่ได้บอกแล้วผมขึ้นรถอ่ะขึ้นไปปุ๊บปิดประตูปึ้ง เฮ้ยทำไมไม่ออกรถวะผมก็ถามว่าทำไมไม่ออกรถ
คน
ไงไปไงมาเอ้ยผมไปคนเดียวเว้ย แล้วใครขับวะผมบอกเฮ้ยใครขับผมไม่นั่งตอน
ครับ
ไม่มีคนขับผมว่าทำไมวะทำไมไม่มีคนขับเฮ้ยไปคนเดียวเว้ย
ใกล้ตอนตลกยังฮะเนี่ย
แต่ตลกมาก
จบแล้ว
ก็นั่นแหละคือโอ้เรื่องนี้ตลกมากพอแล้วผมเล่าทีไรผมขำเลย โอ้งูอ่ะงู
อะไรนะฮะ
ผมบอกว่างูหนวกหูมากเลยงูเห่าโอ้โห
อ๋อ
แล้วผมก็นั่งรถไง
นี่ไปต่ออีกเหรอเนี่ยฮะ
ไม่พูดถึงนั่งรถไงตอนนั่งรถผมก็ปิดประตูเปิ้งว่าไม่ออกรถวะว่าที่ไหนได้ผมไปคนเดียวเรื่องนี้ตลกมากเลยผมไม่อยากเล่าจริงไม่อยากเล่าออกที่ไหนเพราะผมเก็บไว้เล่าที่อื่นแต่ว่าวันนี้
ครับนี่เป็นที่แรกไหมฮะที่แรกที่เล่า
ที่แรกโอ้ย
แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นที่สุดท้ายนะฮะ
บอกเลยว่าผมเล่าที่ไหนตลกที่นั่นเรื่องนี้จริง
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าเขาคือสุดยอดตลกของเมืองไทยแล้วก็เล่าเรื่องได้ ก็ฮือมากนะฮะ เอ้าวันนี้เหมือนเช่นเคยนะฮะรายการเรามาเป็นรายการคั่นเวลาเฉยๆนะเป็นรายการ
ตลกมากตลกมาก มันตลกว่ะ
ที่ทางช่องอาจจะไม่มีเราก็ได้นะฮะแต่ก็ยังมีมาเอ้าก็ถือว่าให้เกียรติ
โอ้หันไป ผมหันไปเอ้ยมันไม่ออกรถวะไม่ผมไปคนเดียวเว้ย
ครับ อ่ะลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ผม ตลก ตลกมาก
พอแล้วนะอย่าไปเล่าที่อื่นนะอายเขา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกนะครับ มาถึงในช่วงใหม่ของรายการของเรานะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิทยาสับปะรดนะครับเป็นช่วงใหม่ที่เราจะคุยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ในแบบที่เป็นสับปะรดช่วงนี้สนับสนุนโดยคลินิกเสริมความงามนิติเวชถ้าเบ้าหน้าไม่ดีเป็นคนเป็นผีก็ไม่ต่างกันนะครับผมเอาละครับในช่วงก่อนซึ่งเราได้เห็นนะฮะมีการปล่อยภาพนะฮะเป็นภาพถ่ายติดมนุษย์ต่างดาวในว่อนอินเทอร์เน็ตเลยนะครับซึ่งตอนนี้คนไทยก็คือหามากว่าตกลงแล้วใครที่ถ่ายภาพได้และมนุษย์ต่างดาวนี้มาจากไหนวันนี้เราจะมาคุยกับท่านศาสตราจารย์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอวกาศแล้วก็มนุษย์ต่างดาวมาให้ความรู้กับเรานะครับศาสตราจารย์เสียวเฉลียวศรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์
ก็ดีใจครับที่ได้มาให้ความรู้นะครับ
เอาละครับเราจะมาดูภาพที่ติดมนุษย์ต่างดาวครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ภาพแรกถ่ายที่ไหนเอ่ย
ก็ถ่ายในโรงอาหารครับ
โอ้ชัดมากเลยนะครับแยกไม่ออกระหว่างมันเป็นของจริงคือของปลอมแต่ว่าได้รับการยืนยันจากท่านศาสตราจารย์ว่านี่คือ
มนุษย์ต่างดาวครับ
ทางบ้านผมเชื่อว่าก็ต้องมีรอยยิ้มแหละต้องมีรอยยิ้มแหละครับผมว่าเดี๋ยวต้องหลังจากนี้นะฮะต้องติดตามกันต่อไป
นี่คือ
นี่อีกภาพหนึ่ง
ข้างหลังน่าจะเป็นวัดเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมมั่นใจว่า
ฮะ
มนุษย์ต่างดาวเนี่ยน่าจะมาที่โลกของเราเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ มาเริ่มมาแล้วครับเริ่มทำให้เรามีรอยยิ้มเราต้องคุยให้จบครับเขามาจากดาวไหนครับ
ดาวเพอร์ซิอุสซึ่งอยู่ห่างไกลจากโลกไป 45,000 ล้านปีแสงทรัพยากรเนี่ยของบนดาวเขาเนี่ยจะมีมากกว่าเรา
อือฮึ ครับผม ฮะแล้วเราต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ
นะครับ จริงๆแล้วผมว่าเขาเป็น
มันมิด
มิตรมากกว่าเพราะว่าใช้หลักวิทยาศาสตร์เลยถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่เป็นมิตรกับเราหรือว่าต้องการที่จะทำร้ายเราทำลายโลกของเราเขาจะไม่เล่นกล้อง
ไม่เล่นกล้องคือไม่เข้าหากล้อง
แต่อันนี้เขายิ้มแย้มให้กับกล้องแล้วก็เขาไม่ได้แอบเขาเดินปะปนอยู่กับผู้คนเพราะฉะนั้น
เชื่อครับมันแอคท่านี้ตลอดเลยฮะ ใช่ไหมฮะ
ผมว่าน่าจะใช่
ผมเพิ่งเห็นนะนี่ถ้าเกิดผมไม่ดูสองภาพเราไม่รู้ว่ามันเตะท่าเดียวกันเลย
ใช่ผมว่ามัน ผมว่าเขาน่าจะมาดีเพราะว่าถ้ามาร้ายเนี่ยเขาอย่างที่บอกว่าเขาน่าจะไม่น่าจะ
ไม่น่าเล่นกล้อง
เล่นกับกล้อง
แม่ผมรู้สึกภูมิใจว่าวันนี้เหมือนเราจะได้อะไรบางอย่างกลับไปให้คุณผู้ชม
งั้น แน่นอนผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับผม
นะเป็นความรู้แล้วก็
เอาความรู้มาให้กับคุณผู้ชมเต็มที่
มันสุดยอดจริงๆตั้งแต่ผมทำรายการมาไม่เคยมีครั้งไหนที่เราใกล้ความรู้และสาระมากไปขนาดนี้นะครับเอาละครับมาพบกับบุคคลหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้ไว้ได้เชิญครับน้องตั้มครับ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีลูกสวัสดีครับนั่งก่อนครับ
สวัสดีครับน้องตั้มนั่งนะครับน้องตั้มนี่อยู่ชั้นม.4
สวัสดีครับ
เป็นเด็กเรียนเก่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพื่อนเยอะ
ครับ
น้องตั้มเป็นคนถ่ายรูป
ถ่ายรูปอันนี้ได้
นะฮะ พวกนี้ไว้ได้ใช่ไหมครับ
ครับนี่ไปทัศนศึกษาโรงเรียนเขาเองครับ
อันนี้คือในโรงอาหาร
ก็คือ ฝีมือ
ใช่ครับเป็นโรงเรียนของน้องตั้มเองครับ
ต้องบอกก่อนว่าคือน้องเนี่ยอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ
เอาละครับ
มนุษย์ต่างดาวนะครับถึงได้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้
เอา
ฮะ
ทีนี้ถามแล้วครับคุณผู้ชมคงอยากรู้ว่าหนูไปถ่ายภาพติดมนุษย์ต่างดาวได้ยังไงครับลูก
ก่อนจะให้น้องตั้มอธิบายอะครับ
ครับ
ผมขอถ่ายรูปคุณลุงทั้งสองคนได้ไหมครับ
ได้ลูกได้
ลูกลุงนะมาครับ
ซ้ำครับ แป๊บนึงนะครับ
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับผม
ไหนฮะ
นี่ครับเห็นไหมครับนี่คุณลุง
คุณลุง
นี่คุณลุง
เอ้ถ่ายสองมันมีสามอะครับ
นี่ครับ
มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวครับ
โอ้โหมาจากตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลุงดูแป๊บนึงเดี๋ยว โอ้ยเหมือนกันเล
ครับผมเดี๋ยวเอามนุษย์ต่างดาวมาอยู่ฝั่งนี้ดีไหมครับผมว่า
ย เฮ้ยเดี๋ยวจ่านั่งก่อน
คุณลุงนั่งแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมย้ายมาข้างคุณลุงนะครับ
ให้คุณลุงสองตัวเลยลูกอ้าวรับเข้ามาสองตัว
นี่แน่
โอ้โห
นี่ไงครับคุณลุงมีสองข้างเลย
อ่ะเป็นการค้นพบของมวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมห้องน้ำอยู่ไหนฮะ
ห้องน้ำเต็มครับวันนี้
เอาไม่เป็นไร
ทางรายการเราเป็นรถสุขาเคลื่อนที่ครับ
งั้นผม
ไปไหนครับ
ผมขอเล่นห้องน้ำที่บ้านนะฮะน้ำเต็ม
ครับครับ
ตัวครับ
อะไรนะลูก
6 ตัวแล้วครับ
ตัวหกตัว
เก่งมาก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 
เก่งมากเก่งมากนะ
เก่งมาก
อ้าวคุณผู้ชมครับก็คงรู้แล้วว่าที่เห็นก็คือไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับไม่ได้อะไรเช่นเคยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โชคดีลูกโชคดี